MSI After Burner
ไอ้มงไอแมนไปไหนเนี่ย
ตักหายหัวไปเลยพี่ชายกู
เมาโปโปหมด นั่งสั่นนั่งขาอ่อนอยู่นะ
โอ้โห
ปวดกระดูก
ใช่เหรอคนเมาโปมันเป็นแบบนั้นเหรอ
เออ เออตอนโปหมดฤทธิ์อะ ปวดกระดูก
มันปวดกระดูกเหรอ
เออ
มันเป็นยาอะไรโปเนี่ย
มันเป็นยาสำหรับคนเป็นมันเป็นยาแก้ปวดขั้นรุนแรงอะ
พี่มันอาจจะเป็น
เอา
อันนี้กันเนี่ย
แล้วแก้ปวดมันกินแล้วทำไมมันต้องปวดอ่ะ
เขียวเหลืองอะ แก้ปวดเนี่ยก็มันหมดฤทธิ์ไง
ก็พี่เคยเห็นวัคซีนไหมพี่
อืม
เคยเห็นวัคซีน
อ๋อเวลาฉีดแล้วมันปวดใช่ปะ วัคซีนอ่ะ
ไม่ใช่เหมือนวัคซีนอ่ะแบบที่เราไม่ได้เป็นอะไรแล้วเราไปฉีดวัคซีนไม่รู้โรค เออเหมือนเอาเชื้อโรคเข้าในนั้นแหละมันจะมาในนั้น
เออ
ใช่เหรอ
เออ
เนี่ย อ่ะเราว่าเฮ้ยน่ากลัวขนาดนั้นมันก็ยังกินนะ
เออก็มันคนมันมักนะทำไงได้
ทำไมมันกินแล้วมันจะเป็นยังไงมา
ไม่รู้อ่ะไม่เคยกิน
มันก็จะยังไงวะ มันก็จะเพลินอะแบบลืมตาแบบไม่หลับไม่นอนอะ
เออ ฉันจะพาถือลอย
พอถึงพอกินได้ที่ปุ๊บมึงก็จะเกาเลย
ล่องไปใน อวกาศ
อืม
เกาเกาแขนเกาขาเกาแบบเฮ้ย
อะไรคือกาวะ
มันคันเหรอมันคันเหรอ
คันอะ
ไม่อาบน้ำเหรอ
มันคันอะ
สงสัยผื่นขึ้นตัวมา
แต่ไม่มีผื่นอะมันคันอะเกาแล้ว
สัตว์มาเด้
เกาได้เรื่อย
สวนกูเด้สวนกูเด้ สวนเนี่ยสวนเนี่ยสวนสวนสวนโดนโดนกัดไม้แฮทอ่ะ เว้ย เฮ้ย
ดุดมาดุด
เฮ้ย
ใส่มาดุด
เย้ยมันกดเข้าอันนี้เองเข้าวอร์ดิเฮ้ยไม่ปรับไม่ปรับนะครับ 20,000ครับปรับ
ใส่มาดุด เออไหว
ๆเข้าทำไม
20,000 นะครับ
เอ้ย
ไม่เข้าหรอก เขาเลิกเข้ากันแล้ววะ
ว่าผมไม่เข้าปรับ20,000เฮ้ยดีดีเว้ย
เพื่อนกู แล้วทำไมช่วงนี้ก็ผิดเยอะจังวะได้ยังได้ร้านไหวเหรอ
มาเลยเอ๊ะธรรมดาธรรมดา
เออ
ตอน
วันนี้ได้ทั้งวันอะ
แรกแรกแรกๆเรามานั่งเล่นอย่างนี้มันก็ได้เกาะเล่นเลยนะ
ไม่ไง
เนี่ยเกาะ airdrop มันได้เยอะเนี่ย มันได้ของเยอะเนี่ย airdrop อะ
เอ้ยถ้าเราลือได้นะ
ธรรมดา
ใช่
อย่าตายอย่าตายไว้ก็พอแล้วถ้าตายไว้อะสวย
ขออนุญาตไปเลยขออนุญาตโยนเกมให้พวกมึงเนี่ย
ไปครับ
รันเยอะละ
เพื่ออะไรครับเพื่ออะไร
รันเยอะแล้วเหนื่อยว่ะ รันตั้งแต่เช้ายังไม่ได้พักคอมเลย
ครับรันอยู่ครับรันอยู่รันตั้งแต่เที่ยงครับ
กูรันตั้งแต่เช้าออกมาตั้งแต่เช้าอ่ะ
รันแต่เช้าครับแล้วเอ้ยรันตั้งแต่เที่ยงครับพี่เธอมา
กูโป๊งไปมันก็ไม่ตอบกู
ใครพี่พวกใคร่
ข้าวอยู นั่งลงดันอยู่ไม่ว่างคนต้องหาเงินหากินหาใช่เหรอ
พี่คาบามันได้เงินด้วยเหรอ
ใช
เอาเพนไป่ดิเอาเพนไปดิไม่มีเพนหรอ
กี่บาทน่ะมันได้กี่บาทนะเพชร
ไม่มี
ถ้ามี
เอาเพนมา
เพน
เพนเยอะอะเพนกูเหลือแค่นิดเดียวอะ
เพนมา
แต่เพจกูเหลือห้าน่ะ
ผมมี19
เออ
เหลือห้าน่ะเราจะเล่นร้านยังไงเนี่ย
ขออนุญาต
79
เช็คอินนะเพชรเข้ากองเข้ากองเลย
มาเอาเท่าไหร่เอาคนละ
อ่ะ ให้ไปสิ
เอามา ตัวอยู่แล้วนะ มาเรือเท่าไหร่นะ
มาพี่เอสเข้ากล้องพี่เอสเข้ากล้องมา
เดี๋ยวพอเล่นอ่ะ
โหลโทรหาพี่เมนดิพี่เมนพี่บอก1 ทุ่มอ่ะ
มาแม็กมาแม็กเข้ากล้องมาแม็ก
เขาไม่เล่นร้านคนนั้นอ่ะ
เขารอเล่นร้านคนนั้นอ่ะ
เออ
เข้ากล้องเข้ากล้อง action action
เขารับ
ถ่ายดิมึงถ่ายดิ
ไปเลย
มันต้องแบ่งตีเล่นไม่ได้จะเล่นอย่างเงี้ย
หันมันหันมาหันมา
คนเราไม่มีถึง10อ่ะ
หันมาหันมาเอออันนี้ภาพ900ครับอันนี้ภาพ900
เดี๋ยวดูดิภาพปั๊มสุดเลยอะ
เออใช่ครับใช่ครับ
สัตว์อีกสักพักกูพิงหลับ
มันก็
เออ
ประมาณนี้นะครับ
ไอ้ภาพดูภาพ1080นะครับ
เอ้ยเพื่ออะไรครับ1,900เหรอครับอันนี้ 1980
จอมืดตึ๊บเอ้ยถ่ายไม่ติดว่ะ เอ้ยถ่ายติดเฉยไอ้เหี้ย
เราเป็นอะไรกันได้แต่ไม่
นี่ครับ
มาพี่มามันมากันละ
ได้คบกัน เริ่มเลยเหรอ
เฮียชัดจังเลยโอ้ยภาพ
เอส
ว่าไง
หมอ
กูแม่งอย่างแตกอย่างกาวไอ้เฮีย
ว่าไง
ลาว
ได้
บอก
กาว
มา
ให้ซื้อการ์ดจอไอ้เหี้ย
ไม่มีตังค์
เคพี่เค
เก็บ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 เรื่อยๆการ์ดจอใน
เอามาเซ็นด้วยเหรอเอามายืมเลย
Facebook อ่ะการ์ดละ1,200 1,300อ่ะเล่นได้หมดอ่ะ
โหมันเริ่มยังไงเนี่ยอยากลั่นแล้วอ่ะโหลมึง
เอามายืมตังค์หน่อยพี่เอาตังค์มายืมหน่อยพันหนึ่ง
ยัง
ลื้อนะมึงลื้อนะมึงลื้อดินเนี่ย
หรืออะไรพี่
ได้ไปซ่อมกันเลยไหมล่ะ
เอาเลยไหมล่ะเอาเลยเอาเลยเอาแม่งเลย
เอาส้มดิบีบไอ้ที่นี่ก็ตัวแหลมเนี่ย
เออ เออมันแหลมเฮี้ยอะไรวะเนี่ย
มันจะเอาอ่ะ
แม่งดิ
เอามาเนี่ยเอาเนี่ยตายเลยไอ้ที่โง่เอาเลยเอาเลยส้มเลยส้มเลย
เออตาย <laughs> มันแหลมตายเฉย เออเอ้ากูตาย
เล่นไปเลยเล่นไปเลย
ตาย
เฮ้ย
กูไม่ตายกูไม่ตาย
แม่งบูดซอยขายิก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 ใส่กู
มันมาจากไหนเอ้าไอ้เหี้ยดำมา
อุ้ยดำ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 แหลมเอา
เรียบร้อย
หายแล้วเอ้ามันอมศพไปไหนอ่ะ
ต้ม เล่นไปเล่นไป
มันมึนด้วยมันมึนด้วย
วางหัววางถีบัก เกิด
โอ้เหี้ยบล็อก
เกือบแล้ว
นี่หนีกันไหมหนีกันไหม
เดี๋ยวมันเป็ดไม้ดิ
สมหมดแล้วสมหมดแล้วเหลือดำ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 
ไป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 เอาบอกเล่น
ตาย
เรา
วอลน่ะ
จะตาย
มีสี่เว้ยเรามีสี่เว้ยเรามีสี่เว้ย
ไปไปเจอ๋อเหี้ย
ตาย ยังไง
หายอะ
หัวแม่งไม่แข็งเลยวะ
แก๊งนี้ที่มันแหลม
เหี้ยตัวลำเด็กกระโปงไอ้เหี้ย
อะไรซอสอ๋อขึ้นจุดข้างหลัง
เห็นไหมพี่
ระวังนะ โดนหมอ
เห็นมันกูเห็นมันร่วงลงไปนะเว้ยเมื่อกี้
ได้
เดี๋ยวชิมให้เดี๋ยวชิมให้
พาไปตรงพาตรงมันเบิกศพได้นะ
หนึ่ง
อันเนี้ย
โอ้โห
จะรันไปข้างหลัง มันอยู่นี่
ไวมาเล่นโปรไอ้เหี้ย
เนี่ยยืนแอคยืนแอคอันนี้ยืนแอคอะไรเนี่ย
มันมาเสียกหาพ่อมึงอะ
เหนื่อย
เออ
ไอ้เหี้ยตัวแหลมมันโดนเกอ
เอ๊ะไอ้ส้มมันหมดแล้วไม่ใช่เหรอไอ้ส้มอ่ะ
ไอ้อย่าง
หมดแล้ว
ยังเหลือตัวหนึ่งมันอุ้มออก
อ๋ออุ้มหนีอุ้มแอบอ่ะ
ใช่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 อุ้มแบบ
ยังไงภาพไม่ตรงนะภาพตอน
อุ้ยส้มหรือส้มหรือไอ้เหี้ยดำเหลือตัวเดียว
มันไม่ลื้อก่อนไอ้ส้ม
แม่งเอ้ยไม่เบสไม่เบสลื้อแม่งอ่ะ
ด้านไหนด้านไหนเนี่ย
ไม่เบสเล่นของไว้ไอ้เหี้ย
แล้วกูแค้นแน่เลย ว่าแล้ว กูแค้นไอ้เหี้ย
หมออยู่ไหนหมออยู่ไหน
เนี่ยไปร้านไหนนะ
แคสเหรอแบงค์
เออแค้นอะโอ้เหลี่ยมมันจะมาส่งวันไหนเนี่ย
ใครมีรถมารับหน่อยครับรถอยู่ในอยู่ร้านไหนไม่รู้อ่ะ
ไม่มีอ่ะไม่มีรถเลย
อยู่ไหนอยู่ไหน
ว่าได้แล้วได้แล้วอยู่โรงพยาบาลอยู่โรงพยาบาล
ไม่มีรถอ่ะ
เออลมเข้าลมเข้า
อะไร
ไม่ใช่น้องลำคาญน้อง
ไม่มีรถอ่ะ ไม่มีรถอะ
ซื่อสัตย์หน่อยดีวะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มารับหน่อยมารับหน่อยร้านที่เล่นตอนนั้นอะ
จักรยานไหนอะ
ผมอยู่โรงพยาบาลหมออยู่โรงพยาบาล
ร้านที่เราเล่นตอนนั้นอะ
ตอนไหน
ล้านสามอ่ะ
ร้านต่อไหม
เออ โอเค
ที่ แรมจะมาวันไหนวะแย่ใจกูจะขาด
เจอรถเขียวเว้ย ใครวะน่ะ
รถผมนี่แหละ
แต่เมียนนะ มึงหลุดไปแล้วไม่ใช่เหรอไอ้สัส
ไม่ผมเบิกแล้วมันแคสอะ
มามามา
ไหนมันอยู่ไหนอะ ไม่เห็นคนเลย
อันนึงกำลังไปกำลังไป
ยังไม่ถึง
เอาอีกละเชิญด่าก่อนแชทอีกละ
หาแก๊งมาสอง
มั่นใจหน่อยดีวะการกระทำผลต่างกับคำพูดแบบว่าซื่อสัตย์หน่อยดีวะ มาอ้างอะไรกันวะ อย่างอีกละ แต่ว่ามั่นใจหน่อยดีวะ
เอาไปเล่นลูกไปเลย
รูป รูปไหนโอ้โหร้านไม่มีเลย
ร้านหมดเลย
ท่อน่าจะต้องท่อน้ำอย่างเดียวนะ
พาไปเลยพาไปเบิกรถหน่อยดิ
ไอ้เจเข้ามายังนั่ง
อืม อืม
ยังนั่ง
อืม
เข้ามายัง
เร็วเข้าไป
พาไปเรียนรู้ร่างหน่อย ไอ้นี่รูปเงินแดงนะเห็นไหมน่ะรูปเงินแดงน่ะ
เงินแดงเหรอ
เออรูปเงินแดงน่ะสองอันน่ะเห็นปะ
เออได้ไม่ได้เงินแดงไป
ได้คะแนนด้วยได้เงินแดงด้วย
ดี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 
เจอลงเข้าใจ
เจเจ <laughs> เจไปยังนั่ง
เปียดเปียด
ว่าไงนั่ง
คือน่าแค่อยากได้9,800 X3D
ไปนอนนั่ง นอนแล้วก็ฝัน
คือน่าแค่อยากได้อาซาบากาดาโอดี
ไม่แน่วันพุธอาจจะไปรันไอ้แก่เมาบอก
เอาดี
เอือ
แต่มาเขาเริ่มอันนี้นะ เริ่มหนีตำรวจมาเล่นเกม
เรียกว่าจบหลักสูตร
นี่จะแบบสุดแล้วเขาบอกอีก4 เดือนไม่ใช่เหรอ3-4 เดือน ใกล้แล้วใกล้แล้ว
วันพุธวันพุธว่างครับวันพุธว่างไม่ได้ไปไหนแต่ว่าพรุ่งนี้ไม่ว่างวันอังคาร
ไปขายอะไรตำมะหุงนะ
ใช่ไปขาย
ขายตำมะหุง
ขายตูด
เอาดีเพียด
อะไรนะ
นี่เป็นคนอย่างเงี้ยไม่อยากคิดนี่
<laughs>
พี่ได้ค่าตัวเท่าไหร่เนี่ยพี่ขอเอามาให้น้องแค่ใช้ด้วย ค่าตัวพี่
ไปก่อน
โอ้ยเฮ้ยเอ้ยเงินแดงมีหมื่นกว่าแล้วอ่ะ
ถูสุดแจด เอาไหมาให้ผมแบบอันนี้นะพี่ขึ้นมีดบวก8อ่ะ
ไม่ให้ ไม่ มึงมีมีดนั้นแล้วมึงจะเอาทำครูอะไรอ่ะ
แข็งจากบาท
มึงมีมีด support แล้วมึงจะเอาทำครัวอะไร
มึงก็ไปอันนั้นนะไป ตักเอา8 8 คูณ 16เด้อ ถุงหาถุง8 คูณ 16เด้อ
ใครมันจะจีบพี่ข้าววะน้อง
เดี๋ยวมึงจะมาเอามาใส่ขวดท่อมเหรอ
ไม่เพื่อนมาซื้อน้ำแข็ง
เขาบอกว่ารอต่อไปเดี๋ยวขอแต่งสวย
จุดเลเบลกันนะจุดเงินแดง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 
ที่เราเป็นน้องชายไปหา
เพชร
ข้างเลเบล
ครับที่งานร้านก่อนเนี่ย มันใช้เพชรได้ปะใช้เพชร
ไปกิน ทำไมเขาไม่เอาปืนเข้ามาพี่
ขายมา
ตัวใครมี EXP บ้างวะ
นี่ผมมีตั๋ว skin อาวุธทอง
ไม่ AFK เอารุดเอาหรอกครับอันนี้ AFK เลยครับ
มา
เองมีแล้วแล้วเองจะ
พี่คือผมมี EP 1วันเอาไปฟาร์มวัวใช่ไหม
ปอกแก๊ง
ทำไหนก็
ปอกแขนแก๊งคืออะไรวะ
เอางี้
มีได้เหรอ
เอางี้เองเอาบัตรแฟชั่นดำกับม่วง
ทำไมเราไม่มีอ่ะ
เส้นเหล็ก
เออกูจะแคสเออกูจะแคสกูจะแคสเออ หนัง
เหล็ก
มีบัตรทองแฟชั่นครับมีใครเอาไหมครับ
เออหนัง
ไม่มีอ่ะหมอใส่ไม่ได้
คืออะไรวะ
มีบัตรทองครับบัตรทองแฟชั่นมีใครเอาไหมครับ
อ๋อไม่เป็นไร
ไม่ได้ใส่ไม่ได้
มันก็มีอ่ะ
ใช่ใช่
นี่คือผมต้องก้ม
สองใบเอง
ผมไม่ใช่เราไม่ใช่แก๊งมั้งอะไรนั่นน่ะ
คือผมต้องก้มหน้าขับรถมันจะแคส
เออไว้อะไรมึงเต็มนี่วะ
โอ้ยมันกลายเป็นสายตูดกูวะไอ้เหี้ยมึงเอาไอ้กู
เดินมาเลเบลน้องมาเลเบล
เอง
ขายเงินแดงครับ
เฮ้ยขอบคุณนะ
ขายเงินเขียวครับ
คือกูยังไม่ได้เปิด GTB เลยไอ้เหี้ย
ขายเงิน
เดี๋ยวกูแซงให้ GTB เดี๋ยวกูแซง
โอ้ยปวดท้องหิวข้าว
โอ้มันจะยังไง
ไม่ได้กินข้าวเลย
ไอ้เหี้ย
มา
ขายใคร
ขายเงินฟ้าครับมีใครเอาไหมครับเหรียญ150ครับเงินฟ้า
ครับหินแล้ว
นี่เอาไปครับยากันสตาร์นะครับเงินฟ้า
ตกปลามันตังดีไหมเพ่
ไม่รู้น้อง
ฮะ
ไม่รู้ ถึงแล้วเหรอ
ฮะ
ขายตั๋ววะ
มี42
ทำไม
ใครขายตั๋ววะ
บอกกูรู้ตัวเกมเลยดิ
42
ขายไหมมึงนะ ฮะ จุดแปดเลย มันก็อันแค่มา นี่เนี่ย
กลับมารถน้องกลับมารถ
มีเชิญ
ได้ครับไปตัดใจครับขายของใจครับไปซื้อลำโบครับ
มาได้เวลาแก้มือกับไอ้ควาย
ประชาชนมีประชาชน
เหรอมันก็จะรวมกันนั่นแหละ
ประชาชน
ก็จะมี รวมกันแหละน้อง
ฮะ
โอ้ยอย่าขี่นี่วะอย่าขี่เขี้ยวกุดวะ
เลขอะไรครับเลขอะไร
นะ
ใช่ครับฉันหาวันไปฟาร์มทองฟาร์มนี่มาอัปเกรดเบ็ดดีกว่าไหมเนี่ย
โอ้ไอ้เหี้ย เขาจะฟาร์มอะไรนะ
พี่ชาย พี่ชายเอาตั๋วแฟชั่นไหมครับ
ไปฟาร์มเหรอหมอไปฟาร์มเหรอ
ฟาร์มไหม
สีทองครับ
โอ้ไอรอนแมนแมง
ไม่เอาใช่ไหมพี่
ฟาร์มเหรอ
โอ้ไอรอนแมน
ไปฟาร์มหรือจะลาน
รอเข้ามา
มีตังค์ว่ะเรียกไปฟาร์มบ่วะบู
ฟาร์มหรือจะลูบจะได้เปิดรถถูก แบงค์แบงค์
ไม่เล่นแบงค์
แบงค์
แบงค์ไม่ไหวเต็มรถอ่ะ
แบงค์เขาเล่นเต็มสล็อตเหรอ
ไม่ไหวหรอก
ก็แดนที่สองเอลจุดเดียวเลยที่ผมอยากเช็ค เกมมือใส่ชุดอะไรอ่ะ
อ่ะอเมริกา
เซนมีรถใช่ไหมเนี่ย
ไม่มีครับ
อ้าวจะไปฟาร์มรอบเมืองแล้วนี่
ร้านไง
อะไรนะ
เฮียแรงกูเต็ม
ร้านอะไรอะเราเสียเม่นเลยไม่มีตังค์แล้วตอนนี้
ไม่เสียเม่น
มึงตั้งให้ตั้งให้
อ่ะ
ตั้งไป
มี40,000ไหม
ตั้งไปเสีย ตั้งไป
มี40,000ไหม
ผมเหรอ
เอามา20,000ก่อนก็ได้
ผมเหรอ
ใช่ ใครก็ได้อะไม่ให้กูไปฟาร์มกูขอตังค์อะ
นกกระจอก
เออ
ดูไปก็ได้ ว่าอะไรทำนองนั้น มาเอาไปก่อน4,000ไม่มีตังค์
ฮะ
<laughs> ไม่มีตังค์เหลือ20,000ในบัญชีเนี่ย ตังค์หมดละ
เตรียมความก่อนควรเลย
ยา
ไปกูขึ้นรถไม่ได้วะ
กิจกรรม AirDrop มาแล้วครับ
โอ้คือไปฟาร์มใช่ไหมครับจะได้เปิดรถ500โล ไปฟาร์มเหมือง ของมาอัปเกรดเบ็ด
มันตกเป็ดอ่ะ
ใช่ครับตกปลาไม่ใช่ตกเป็ดครับ ต้อง มาดีกว่า
มาส่งนี่นี่
หูอื้อหูอื้อหูอื้อ
พี่ผมอยากข้าวเอามาสแต็ก
โตเนี่ยมึงเห็นรูปไหมน่ะบิ๊กรูป
เออแรมเตรียม
รูปไหนบิ๊กรูป
บิ๊กวันนี่อ่ะ บิ๊กแบ็ควันนี่เงินแดงไง
ผมเนียนแล้วมันเต็ม
เราไปเล่นไหมเราไปเล่นไหม
ก็รูปเงินแดงไงมึงเล่นไม่เป็นหรอวะเหมือนรูปอ่ะ
ลองไปเล่นไหมลองไปเล่นไหม
แบบเราต้องแย่งกัน
ว่าอะไรทำนองนั้น
เข้าใจไหม
เข้าใจเข้าใจ
ฮะ
อะไรก็ได้
เขาบอกว่า ฮะ อันหนึ่ง ว่าแผ่นลงมามีสองอัน เอาในกูอะ มึงคิดเองคอมเหรอฮะคิดแล้ว
เดี๋ยวมึงเถียงอะไรกับเพื่อนเนี่ย
21
โอ้20 กว่านาทีนู่นน่ะ
เฮ้ย
เอาชนเหรอไม่ชนไม่ชน
เย็ด
แหมว่าอยู่ข้างในลูกเงินแดงอยู่ข้างใน
มัน20 นาที
ฮะ
20 นาที
นี่มัน20 นาที
ไม่เราจับเวลาไว้ดิเราก็จับเวลาไว้
ก็ประมาณ19เท่าไหร่30
เดี๋ยวกูเป่าขวาน
เฮ้ย
9 30
เสียงใครวะ
9 30ก็ได้
เสียงใครอ่ะ
ไม่รู้
ฮะ ได้ยินเหมือนกันใช่ไหม
อืม
อยู่ในวอลกันกี่คนอ่ะอยู่ในวอลกี่คนอ่ะ
ฮะ
เสียงบอกเจอ่ะ
บอกฟองบ่
เป็นไม้
เสียงเจ
เป็นไม้ก้านด้วยอ่ะเมื่อกี้ เดี๋ยวกูป่าไอสัตว์อะไรสักอย่างเนี่ย
ได้
อืม กูชนอะไรอ่ะ
ยาบเสือกดหัวมึงหนีออกไปดูว่ะ
อืม
อีปิดบ้านนี้บ่วะมันมักจะกวนกูแม่
Fuck you bitch
กวน
ไอ้
แบงค์
ไอ้
ชนประตูหักไปเลย
ดูเขา
แบงค์วอ โอเคกูเตือนแล้วนะโอเคโอเค <coughs> เอสพี่เตือนมันแล้วนะเอส
ไม่ยายไอ้เจ๊เข้ามานะ
เจเข้าเกมยัง
สุดเหรอ
ครับ
เจ
ไปจะไปในบ้านรับจะได้เข้าอยากจะนอนตาย
มันขั้นนะ ส่ง
ใจได้ส่วนผสม
เนี่ยร้านนี้แหละ
โอ้
เดี๋ยวเล่นลูปก็ได้ลูปไปกลาง
เออคำค้างอีอ่ะ
แหลมกูเต็มที่
มันจะเก็บมันจะเก็บเร็วๆ
หมดแล้วไม่ทันละ
เฮ้ย
ไปตรงกลางก็ได้ไปตรงกลาง
กลางกลางกลางเนี่ย
เออ เจขึ้นรถเจมปั๊มรถได้สัส
น้องผม
เอ้ามันเป็นอะไรเนี่ยทำไมกูจะขึ้นรถมันรับหนีวะ
น้องผมโรเพอยู่
เออ อินเลย เอ็ดแม่งแรมมันจะมาส่งพุ่นวันไหนเนี่ย
คือมึงก็ขับไปเอาวันนี้ก็ได้เขาปิดอย่างไรมันมาถึงใกล้ใกล้ทุยใกล้ที่มึงอยู่ยัง
ใกล้เลี้ยวถึงรัตนาเนี่ยก็
มันอยู่ไหนแล้วมันอยู่ไหนแล้ว
มันจะถึงอำเภอเนี่ยส่งจากอุดรเนี่ย
ก็ไปสิไปเอาสิ
เอาที่อะไร ยังไม่ถึงเลยพี่
ขับมอเตอร์ไซค์ไปได้
ก็ตัวบอกเขาถ้าอยากได้ไปก็ขับไปเอาเองเลยขับไปเอาที่อันนั้นเขาเรียกว่าเฮียอะไรวะ
ที่ไปรษณีย์
เออ
ฮะ สนใจ
แฟดอ่ะขับไปที่แฟดอ่ะ
นม บัว
ไหวปะไหวปะถึงแล้ว
ไม่งั้นสุดยังไปที่ควางกินได้
เลือ
ที่ว่า
เลือ
โอ้โหที่กูโดนไม้ใครเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ ที่รู้คือความค้าง
กูโดนไม้ใครก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
โอ้ยจีบกู
นั่งไปนั่ง
มันจะม้วนอายุเคกู
โอ้ยไอ้เหี้ยเฟรมกระชากกูต้องรีคอมแล้วเนี่ย ไม่รู้อ่ะที่รู้ๆคือตัววาร์ปจัดตัววาร์ปจัดทำอะไรกูไม่ได้ตัวกูวาร์ป
ตัว
เออ ตัวกูวาร์ปจัด
มันต้องตายสักครั้งว่ะเอาเด้
ตัวอย่างแม่ตัวแม่งอย่างวาร์ปเลยเหี้ย
แตกโอ้ยเหี้ยคอมกูค้าง
โอ้ยเหี้ยกูถิงไม่ตาย ตาย
เอ้ยกู
โอ้
พี่ผมเห็นพี่อ่ะอัน
เอ้ยตัวอย่างวาร์ปเลย
ปั๊มยา
ใช่เหรอ
เออ พี่มันบุญหน่อยเลย
ใส่ได้แล้วนะมันมาทำอะไรพี่ไม่ได้แล้วพี่เป็นตัวปีศาจอยู่
ไหนชุบ
เข้ามุม
เอ้ยฮะ
มุมเหี้ยเลยวะเนี่ย
มันยืนแอ็กเลยมันยืนมาดเอ็กไอ้หมาแบ็คมา
อยู่ข้างมุมครับ
ตายเหรอ
ตัดมากูตาย
เออกูไปละ
นั่นแหละตัวนั้นตัวเก่งนะบอกไว้ก่อนขี้หน้าขี้หลัง
ตายแล้วน่ะ
เอ้คอมกู เต็มกูเต็ม
เดี๋ยวพี่ว่าเราหาเลิกจับมงจับใหม่กันไหมแบบไปหาจับมีดวิ่งไล่อีโมคนอะกดคิวตัวเดียว
ไป
เราก็น่าจะได้แล้วแหละกดคิวตัวเดียว
จุบ
ไปเล่นเลยหมาไปเล่นเลยชุบเอง
คือขออนุญาตมีดอีโมนะขออีกทีไหม
เดี๋ยวกูลื้อดิ
ยังไงพี่
จริงหรอ
ขออนุญาต
แล้วถ้ามึงทะลุเข้าไปด้านในพี่จะช่วยมึงยังไงวะ
ลุเข้าไปไงอ๋อก็อุ้มมาจ้ะ
ไม่ใช่มันไปชุบแบบชุบร้อยเลยชุบไกลที่สุดในโลกเลย อุ้ยมันโดนหัวเลือดออกหัว
เฮ้ยตาย
นั่งนั่ง
อีเฮียไม่ขัดกู
ไม่เป็นไรตัวตีหัวใจไว้
เฮ้ยมาริโอไอ้สัตว์
เฮ้ยบักขานี่เดินรัก
เฮ้ย ATR นั่ง ATR อ่ะ
บักขานี่รักรถพี่เมาส์บักหัวจิ้งจอกสยามเนี่ย
ตายอีกแล้ว
ตาย
ขยัน
ตาย
เจ๊นั่งทำอะไรนั่ง พูดกับพี่หน่อยเจ๊
ไม่แล้วเดี๋ยวไม่เล่นครับเดี๋ยวโดนพี่เป็นด่าอีกเหี้ย
เจ๊พูดกับพี่อ่ะเจ๊เห็นพี่ไหมพี่นอนตายเอแร่อยู่พี่นอนตายเอแร่อยู่
ไม่ใช่ไม่เห็นไม่ใช่ไม่เห็น
มึงเห็นพวก ATR มาชุบไหม
เห็นเดี๋ยวปิดโชว์เดี๋ยวปิดโชว์
ไปก่อนนั่งไปก่อนเดี๋ยวเขากดบอลไปกันอ่ะมึงตั้งใจกันดิ
โอ้กูตาย
สรุปกูไม่ได้เกิดกูเดือดเฟืองแล้ว
ตายตาย
NDR มันไม่เอาเราเลยมันกลัวเราอะพี่
เอ้าหายแล้วหมอตายไหนเนี่ย
เนี่ยตรงกลางแหละ
ไอ้พี่ไปชุบเดี๋ยวผมปิดให้
ไว้ ที่ไล่แดม